สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่างสมบัตินะครับ วันนี้ ลู่วิ่งที่อยู่ในบ้าน เสียนะครับ อาการไฟไม่เข้านะครับ เปิด เสียบปลั๊กแล้ว นะครับ ปรากฏว่า เปิดสวิตช์ไฟไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดดูด้วยกันนะครับ อันนี้ ผมยังไม่เคย ซ่อมนะครับ ลู่วิ่งอันนี้ ลู่วิ่งนี้ก็ ไม่ได้ซื้อเองนะครับ ประมาณว่ามีแต่คนรัก อันนี้น้องให้มานะครับผม น้องให้มา ยี่ห้ออะไร King Fitness King Fitness นะครับ โอ้โห ยังไม่เคยแกะออกมาเลย เป็นยังไงครับเนี่ย เรามาดูนะฮะ โอ้โห ฝุ่นเยอะมากเลยครับ โอ้ มีสายพานด้วย นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่แกะ ลู่วิ่งไฟฟ้า มีแค่นี้เองครับผม เรามาดูกันว่าสาเหตุที่เสียเกิดจากอะไรครับผม มีมิเตอร์นะครับ ส่วนใหญ่ เวลา มี power supply เสียนะครับ อาจจะมีไฟค้างที่ capacitor นะฮะ หรือว่า condenser นะครับ ดูว่าช็อตไหมครับ ไม่ช็อตนะครับ สวิตช์เปิดแล้วนะฮะ แล้วก็ดูว่าสายขาดหรือเปล่านะครับ ไม่มีสาย นะครับ เราเช็คอันดับแรกไฟไม่เข้า เช็คสายไฟ ฝั่งนี้นะครับ สาย N มี วัดขึ้นนะครับ ข้างนี้ ก็ขึ้นแสดงว่าสายไฟไม่ขาดนะครับ ถ้าผ่านสวิตช์ ก็ใช้ได้นะครับ สวิตช์ใช้ได้นะครับ สวิตช์ เป็นข้างล่างหรือเปล่าเป็นข้างล่างหรือเปล่า อึ๊บอึ๊บเปิดสวิตช์ครับป๊อก มี ขึ้นมานิดนึงครับ อ้าว น่าจะเจอสาเหตุแล้วนะครับ นี่ครับ แสดงว่าสวิตช์เสียนะครับ อันนี้เปิดมานะครับปิดต้องดับ เปิดสำหรับรุ่นนี้จะมีน็อตฝาอยู่3นะครับ1ตรงนี้นะครับ2ตรงนี้นะครับ3ข้างนี้ก็ถอดฝาออกได้นะครับ จะมีแผง power supply นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวปรับสายพานนะครับ โดยนะครับน่าจะเป็นบล็อกหกเหลี่ยมนะครับ มอเตอร์3แรงม้านะครับมีสายพานตัวตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปซื้ออะไรกันครับลองจ้ำตรงนะครับ โดย นะครับ เนื่องจาก contact switch เสียผมเลยใช้ลวดแบนนะครับเดี๋ยวเราจะทำตัว อันนี้ ต้องมัดระวังนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟ220 โวลต์ดูดทำให้เสียชีวิตได้เลยนะครับผมผู้ไม่มีความชำนาญก็ให้ช่างทำให้ดีกว่านะครับ อันนี้ผมเป็นช่างมีพื้นฐานอยู่นิดหน่อยครับผม อึ๊บนะครับ ผมก็จะทดลองใช้ตัวนี้ นะครับ จ้ำตรงนะครับ ใช้ผ้ารองนะครับ เดี๋ยวหาอะไรมาลองนิดนึงนะครับกันช็อต ไม่มีอะไรเลยนะครับนี่ผ้า อันนี้ผมจะทดสอบนะครับ ไม่แนะนำให้เลียนแบบนะครับ ผมจะดูแค่ ยังมีอย่างอื่นเสียด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้ผม ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ เพราะว่า เราก็วัดอีกทีนึงว่าใช้งานได้หรือไม่นะครับ นี่นะครับ วัดไปที่ อันนี้ขึ้นนะครับ ตอนนี้ขา N นี่ขา L นะครับ นี่นะครับมิเตอร์ นะครับ นี่ขา ขึ้นนะครับ อันนี้ ครับต่อไปขา L ไอ้ขา N นะครับผมเมื่อสักครู่ขา L ขึ้นแล้ว โอเค ไฟเข้าได้นะครับผม จากนั้นเราก็ เสียบปลั๊กนะครับผม แล้วก็ ปิดไว้ก่อนนะครับผม เสียบปลั๊กดูว่ามีอะไรเสียไหม เราก็ใช้สวิตช์นี้แทนสวิตช์ที่อยู่ในเครื่องครับ โอเค ไฟเข้านะครับ มีเสียงดังปี๊บ แสดงว่าเครื่องทำงานแล้วนะฮะ สวิตช์เสียจริง ดูหน้าจอติดไหมครับ โอเค ทำงานได้ครับ เดี๋ยวไปซื้ออะไรกัน เดี๋ยวเลือดออกแน่นอน นี่ครับ จะมีเดือยนะครับ ตรงนี้เดือยนี้ ปรากฏว่า ทำไมตกร่องครับ สวิตช์ตกร่อง นะครับ แค่วางเข้าไปเฉยๆนะครับ ใช่ครับ คอนแทคมัน ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก มันก็ เอ๊ะหลุดออกจากร่องได้ยังไงกันเนี่ยครับ นี่ก็ ปกตินะครับ ช่วยบีบนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับ นะครับ ก็ฝั่งนี้ จะเป็นไฟเข้าเบาะ2เส้นนะครับ มีความรู้สึกว่าหลวมนะครับหลวมแล้วก็ บีบนิดนึงนะครับ ช่วยให้แน่นนะครับ โอเคแน่นเลยนะครับ อย่าลืมสวมปลอกนะครับ ก็เป็น220อันตราย ฝั่งนี้มาจากสายไฟนะครับผม อุปกรณ์ก็เสียบหลวมเป็นสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ได้นะครับ โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาครับผมกดสตาร์ทนะครับผม เริ่ม 0.8 นะครับหมาย speed 2นะครับผม speed 2นี้ภรรยาจะใช้บ่อยมากเลยนะครับผมซ้อมไปเดินเที่ยวนะฮะ speed 4ก็ภรรยาก็ใช้อีกนะ speed นี้เวลาเจอแบบป้ายเซลล์นะก็จะจ้ำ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 เข้าไปร้านนะฮะแย่งกันซื้อของสินค้าเซลล์นะส่วนผมจะใช้ speed 6นะครับ ไปครับผม 16อันนี้ speed 10เวลาเราเจองานสัมมนาเราต้องพลิกผมเกียร์ก่อนนะครับเราครับ